เข้าร่วมด้วย ก็ส่งคนไปขออนุญาตทำกิจกรรมที่สน.บางโพเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มแก้ไขรัฐธรรมนูญมั้งใช่ไหมฮะ
ใช่
และจะมีกลุ่มเยาวชนหรือที่จะมา ชุมนุมอะไรกันอีกหรือไม่ก็ติดตามดูนะครับ วันนี้ก็ทราบว่าท่านชวนหลีกภัยนะครับ ท่านชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาก็ได้ บอกให้ทางด้านของเลขานุการประธานสภาคุณสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล ได้ไปเตรียมรับมือนะครับ กำชับให้ดูแลการชุมนุมให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยอำนวยความสะดวกและก็ป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระหว่างการชุมนุมรวมถึงให้เป็นไปตามมาตรการทางสาธารณสุขว่าด้วยการป้องกันเรื่องของโควิดคือในเรื่องของการเว้นระยะห่างเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนั้นต้องมีนะครับพูดถึงเรื่องของการชุมนุมเรียกร้องที่ผ่านมาก็มีกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่มีการชุมนุมมาอย่างที่เราทราบกันมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษาชุมนุมกันหลายจุดทั่วประเทศนะครับแล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวมาก่อนหน้านี้ก็มีบางคนก็ไปชูป้ายไม่เหมาะสมตามที่เรานำเสนอข่าวไปนะครับ